บวนนะฮะเวลา 15:30 น.ตั้งขบวนผ้าป่าสามัคคีต้อนรับผ้าป่าสามัคคีจากกรุงเทพมหานครเวลาบ่าย 3:30 น.หรือ 15 นาฬิกาในตรงนั้นผมก็ได้นำเรียนที่ทางหอกระจายข่าวทางท่านกำนันไพโรจน์พิมพ์ขันก็ได้กล่าวเกริ่นไตเติ้ลในโสตประสาทในช่วงเช้าของวันนี้ส่วนตัวผมเองนั้นไปส่งมหาสุรพลนะฮะเจ้าคณะตำบลบ้านแก้งก็เลยได้แวะใช้บริการหอกระจายข่าวในตรงนั้นก็นำเรียนนะครับในเรื่องของพิธีการกำหนดการ3รอบหรือ36ปีอายุวัฒนมงคลการของท่านพระอาจารย์มหาภานุวัฒน์อภิโรจโนหรือท่านพระมหาดิวขันตีนี่คือนามสกุลนะฮะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็นะครับกำหนดการพิธีการจะนำมาเล่าเรียงเพื่อเข้าใจในเรื่องของบริบทในตรงกันในเบื้องต้นเวลา 16 นาฬิกาเริ่มขบวนแห่ผ้าป่า สามัคคีเวลา 4 โมงเย็นนะฮะ 16 นาฬิกาเวลา 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็นมีการเจริญพระพุทธมนต์เย็นที่ศาลาการประเรียนตามสมควรแก่เวลาในพระค่ำของคืนนี้ เวลา10วันพุธนะในวันพรุ่งนี้นะในวันพรุ่งนี้คือวันที่3 สิงหาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกาทำพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จสรรพเรียบร้อยถวายจตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานภัตตาหารทั้งหลายทั้งมวลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็จะถวายผ้าป่าร่วมกันในตรงนั้นนะครับผ้าป่าสามัคคีในตรงนี้เจ้าภาพหลักก็คือกรุงเทพมหานครส่วนเจ้าภาพรองและเจ้าภาพร่วมก็คือเราท่านที่อยู่รอล้อมรวมกันและก็ต่างเพศต่างวัยนะครับบ้านใกล้บ้านไกลก็มาแส่ซองอนุโมทนาสาธุการร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะมากจะน้อยจะร้อยจะบาทในตรงนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยเวลา 8:30 น.โดยประมาณนี่คือวิธีการอาจจะไม่เป๊ะ 100% แต่กำหนดการหรือวิธีการเราเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นบริบทเพื่อเป็นถมบทให้มีความเข้าใจตรงกันในเรื่องของที่จะทำศาสนพิธีการหรือกิจกรรมร่วมกันในตรงนั้น
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ตะเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ตะเกิดพารวยก็พาพี่น้องมา ชมขบวนแห่ ผ้าป่านะครับ ของท่านพระมหาดิวนะครับ พระมหาดิวพระมหาภานุวัฒน์ อภิโรจโนนะครับขันตินามสกุลแกนะครับ ซึ่งแกทำผ้าป่ามาเพื่อสร้างถวาย ณวัด ท่าศิลาลมบ้านท่าศิลาลมหมู่ 10 ตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ คิวพระป่าวันนี้นะครับ เป็นวันที่2นะครับซึ่งเป็นวัน ตั้งนะครับพระป่าจากกรุงเทพมหานครนะครับตั้งวันที่2นะครับทอดถวายณวัด ท่าศิลาลม บ้านท่า นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่3ซึ่งเป็น วันเกิดของพระมหาดิวนะครับ พระมหาดิวแก ก็มี ฟ้อนรำนะครับก็เลยมาทุกครั้งก็ต้องจัดฟ้อนรำโดยชาวคณะ แม่บ้าน สามหมู่บ้านรวมกันนะครับก็จะเป็น สอนเด็ก นะครับ ก็ตั้งเตรียม ตั้งแต่เวลา เที่ยงนะครับแต่เริ่มแห่คิวก็คือ 16 นาฬิกานะครับ เจตจำนงเจตนารมณ์ของพระมหาดิวนะครับการสร้างจัดสร้างทำพระป่ามาครั้งนี้ก็คือ จะมา สร้าง อุโบสถและก็พระเจ้าบุญหลายนะครับเป็นพระประธานประดิษฐานในอุโบสถนะครับอุโบสถก็ จะสร้างพร้อมกันนะครับกับ พระเจ้าบุญหลายนะครับ ทำไมถึง ชื่อบุญหลายนะครับ ก็เพราะว่า ท่านบอกว่า พระที่บวช ที่ชื่อบุญนะครับมีน้อยนะครับก็เลยอยากจะสร้าง พระเจ้าบุญหลายเกิดขึ้นให้คน สักการะบูชานะครับในเขต ภายในตำบลเมืองแก้งและก็ใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับ พระเจ้าบุญหลายนะครับก็ เป็นพระพุทธรูปนะครับปาง ล้านช้างนะครับนั่งประดิษฐานณ หลังช้างนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า จังหวัดนครพนมนั้นเป็นจังหวัด เป็นอาณาจักรล้านช้างนะครับก็เลย สร้างพระพุทธรูปนั่ง ช้างนะครับ พระเจ้าบุญหลายนะครับ ก็ มีหน้าตักกว้าง59 นิ้วนะครับ 59 นิ้ว ก็ ท่านผู้ชมก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศการฟ้อนรำนะครับไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จะมียอดสรุปนะครับในวัน สุดท้ายนะครับคือวันที่3นะครับวันทอดพระป่านะครับ จะมียอดสรุปนะครับให้พี่น้องท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับถ้าเกิด ใครอยากทำบุญก็ ขอเชิญนะครับเลขที่บัญชีของ พระมหาดิวนะครับ พระ มหาดิวก็อยู่ ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเอาไว้ทิ้ง เลขที่บัญชีไว้ใต้คอมเม เผื่อพี่น้องท่านใดอยากจะ ร่วมทำบุญนะครับ มีจิตศรัทธาอยากจะทำบุญด้วยก็ ขอเชิญนะครับอยู่ในคอมเมนต์นะครับ นี่ช่วงโปรยทานนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ดูยอดสรุปในตอนท้ายด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่น้องนะครับที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามตาเกิดพารวยนะครับ วันนี้ตาเกิด พาพี่น้องมาทำบุญนะครับ สร้างพระ สร้างอุโบสถนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ คืนนี้ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
วันนี้
นั่งรับเข้ากับพี่ตะคนสวยๆงามๆป้า
เป็นวันดี เลิกงามเยือนจึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน
พี่โท
ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่นทั้งบุพา ภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอัลลานา นานีนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
เป็นการแสดงชุดฟ้อนบายสีหลวง เพื่อเป็นการน้อมสักการะบูชา ในถือโอกาส การครบรอบอายุวัฒนมงคล พระมหาภานุวัฒน์อภิโรจโน 3 รอบ 36 ปี 3 สิงหาคม 2565 ครับ พร้อมกันดังๆนะครับ พร้อมกันดังๆมาเด้อขวัญเอ้ย เอาห้องดังๆพร้อมกันครับมาเด้อขวัญเอ้ย อีกสักรอบดังๆครับมาเด้อขวัญเอ้ย
จะให้ ได้เกิด ให้ประเสริฐเหมือนดังแก้วไพบูลย์ให้เจ้างามเจ้าพูดว่ามายาจะบังเกิด มายา วันเอ้ยว่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
ก็ให้อยู่เย็นว่าไม่อยากวัน ไม่อยากวัน ว่าไม่อยากจะ
มาเด้อขวัญเอ้ย